สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับ ลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ วันนี้มาทำการ ตัด ต้นมะละกอนะครับ ที่ อาจจะทำการ ปรับแปลงใหม่นะครับ ทำการปรับแปลงใหม่ เพื่อที่จะต้องการใช้แทรกเตอร์มา ปรับปรุงดินใหม่นะครับเลยตัด ต้นที่ เคยปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับออกนะครับ การ ตัดก็นี่ครับ ใช้มีดครับ สับ หั่นเป็นท่อน เล็กๆนะครับนี่ครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อสะดวก ในการ ปรับพื้นที่นะครับสะดวกในการปรับพื้นที่และก็ เขาจะได้ ปรับสภาพ เป็นปุ๋ยได้เร็วกว่านะครับ นี่ครับดีกว่า ไปตัดทิ้งตั้งต้นนะครับ การตัดทิ้งตั้งต้นก็ต้องคนนะครับ เอาไปเก็บไว้ที่อื่นนะครับ ก็การ ทำการไถก็จะลำบากครับ เลยใช้มีดครับ สับเป็น ต้นเล็กๆนะครับ ในขณะที่เขายังยืนต้นอยู่นี่แหละครับ ก็ เป็นมะละกอที่ลุงบุญเคยปลูกแล้วก็เขา กลายพันธุ์นะครับ กลายพันธุ์ ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะครับ ก็เลย ทำการปรับปรุงแปลงใหม่นะครับ ก็จะใช้แทรกเตอร์มา ไถพรวนนะครับนี่ครับที่ตัดเป็นต้นนะครับ ก็จะ ลำบากต่อการใช้แทรกเตอร์นะครับ จึงต้องมาสับ ตัดเป็นท่อนๆใหม่นะครับ ต้นก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปในที่สุดนะครับ สับแบบนี้จะ เราก็จะได้ปุ๋ยไปด้วย แต่ถ้าต้นที่มีเชื้อรานะครับ จำเป็นที่จะต้องเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราแต่ของลุงบุญแปลงนี้ไม่มีเชื้อรานะครับ เลยใช้ต้น มะละกอนี้หั่นเป็นท่อนๆสับเป็นท่อนๆนะครับ ก็ แปรสภาพเป็น ปุ๋ยพืชสดไปในตัวเลยนะครับ นี่ครับ การ ปรับ สภาพ ดินปรับสภาพแปลงใหม่นะครับ ก็ใช้มีดนะครับใช้มีด นี่ครับ สับหั่นต้นให้สั้นๆนะครับ เพื่อสะดวกต่อการ ให้แทรกเตอร์มาทำการ ไถปรับสภาพนะครับ ตอนนี้ก็ตอน เช้าๆนะครับยังไม่ร้อนนะครับ แดดก็เริ่มส่อง ยังไม่ร้อนก็เลยเข้ามาทำการ ปรับ ตัดต้น มะละกอนะครับ ที่ ได้ผลไม่เต็มที่นะครับ ตอนนั้นนะครับส่วนต้นที่ยังมีลูกนะครับส่วนต้นที่ยังมีลูก เดี๋ยวก็รอ ให้ลูกเขา สุกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเก็บนะครับค่อยตัด ก็เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับนี่ครับลูกก็พอที่จะได้ ทานได้อยู่นะครับนี่ครับก็กลายพันธุ์หมดเลยนะครับ ลูก เลสผสมกับ ฮอลแลนด์นะครับ ลูกก็ ออกมา กลายพันธุ์หมดนะครับ ว่าเกสรนะครับสำคัญมากครับเกสรสำคัญครับ นี่ครับก็ มาทำการตัดต้นทิ้งดีกว่านะครับ ดีกว่า ปล่อยให้เสียเวลาไปนะครับ ครับ ครับก็ มีวิธีการ บำรุงแปลงปรับปรุงแปลงได้หลายวิธีนะครับ จะทำการ ตัดต้นแล้วก็ขนไปทิ้งที่อื่นก็ได้ครับ ส่วนของลุงบุญก็เลือกที่จะ หั่นเป็นท่อนๆ ในขณะที่เขายังยืนต้นนี่แหละครับ เพื่อ จะ ให้เขากลายเป็นปุ๋ยพืชสดไปด้วยนะครับ เป็นการทำลาย ต้นที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ บางท่านก็ ถ้ามีเชื้อรานะครับก็อาจจะขนไป จุดไฟเผานะครับ ส่วนถ้าเป็น แปลงที่ไม่มีเชื้อราก็ สามารถที่จะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้แทรกเตอร์มาไถ มาไถแล้วนะครับก็ต้อง อ ตากแดดเอาไว้ด้วยนะครับไถแล้วต้องตากแดดไว้ด้วย เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อราต่างๆนะครับ ดินก็จะ สมบูรณ์แบบนะครับ ครับนี่เป็นวิธีการกำจัด ต้นมะละกอที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับถ้าเขาไม่มีเชื้อราใดๆก็ ให้หั่นแบบนี้นะครับเพื่อปรับปรุงไถกลบเป็น ปุ๋ยพืชสดไปด้วยนะครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ